สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ขอขอบคุณ เมืองไทยประกันภัย ยิ้มได้เมื่อภัยมา ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ฟุตบอลไทยวาไรตี้ก่อนเกมฟุตบอลไทยลีกวันนี้เนี่ย มี2คู่ใช่ไหมนะนง
ครับ
มีบุรีรัมย์
อืม
เจอลำพูนวอริเออร์ น่าดูนะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งน่าจะเป็นสุโขทัยเจอกับตราด
ไม่ใช่น่าเป็นนะก็คือมันเจอกันอยู่แล้ว
เจอกันอยู่แล้วคือไง
อ้าวก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งก็คู่นี้แหละเจอกัน
ใช่เจอกันเพราะว่าวันจันทร์นี่เป็นชลบุรีแข่ง
ครับ
กระแสฟุตบอลไทยลีกคึกคักนะผมไปอยู่ต่างประเทศมาเนี่ย
อืม
คนญี่ปุ่นดูไทยลีกด้วยนะ
เหรอ
พี่มิวเนี่ย
อ๋อ
พี่มิวล่ามส่วนตัวน้องบุ๊กเนี่ย
อ่า
ดูไทยลีก
ครับ
เปิดดูเขาอยากจะรู้ว่าเฮ้ยนักฟุตบอลไทยคนไหนมันจะพอมีแววมาเล่นเจลีกได้ไหม
อืม
ในอนาคต
อืม
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมันก็โอ้โหมีให้ดู2คู่ใช่ไหมแล้วคู่หนึ่งนี่กระแสดีเลยเพราะว่ามี คุณพิธาไปดูด้วย เดี๋ยวนี้คนการเมืองไปดูฟุตบอลเยอะนะน้องนะ ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐา
ใช่
ที่สนามเทโรใช่ไหมแล้วก็มาล่าสุดเป็นคุณพิธา
ใช่ อืม
ที่สนามแบงคอก
อืม
ใช่ไหม
ครับ ก็ กีฬาการเมืองก็ไม่ห่างกันไม่ต่างกันนะครับพักหลังเนี่ยนะฮะ
เป็นไง ใช่ไหม มันก็แบบมันก็ต้อง
ก็ดีตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งวันใดคนเหล่านี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตในภาครัฐอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้สึกที่
เป็นไง ครับ
บอกว่าเอ้ยกีฬาฟุตบอลก็น่าจะให้การสนับสนุนเพราะว่าคนเยอะมีการพัฒนาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นลู่ทางอีกลู่ทางหนึ่ง
ครับผมแต่ช่วงแรกก่อนไปพรีวิวบุรีรัมย์เจอกับทางฝั่งของลำพูนเนี่ยเรามีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะอย่างแรกเลยนี่ต้องขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยนะครับบริการทุกระดับประทับใจ K Plus Mobile Banking อันดับหนึ่งจากธนาคารกสิกรไทยออกแคมเปญ K Plus ดีสารพัดนะครับรับชม The Escape ได้หลายช่องทางเลยแล้วก็ย้ำความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งนะครับ แค่เปิด K Plus ก่อนก็พลิกเกมได้ในทันทีตอบโจทย์ทุกความต้องการทางการเงินทั้งขอสินเชื่อวางแผนลงทุนสแกน QR ทั้งในและต่างประเทศโอนเงินไปต่างประเทศและอื่นอีกมากมายตามคอนเซปต์ K Plus ดีสารพัดนะครับรับชม The Escape ได้ทาง KBank Live ทุกช่องทาง YouTube Facebook TikTok Twitter Line แล้วก็ Instagram รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณกองทุน พัฒนากีฬาแห่งชาติแล้วก็ขอขอบคุณเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมาแล้วก็นี่นะครับ รถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับนี่การออกนอกกรอบบนเส้นทางแบบเดิมๆโลดแล่นไปให้สุดในแบบคุณ ไปกับโซล่ากรุ๊ปคอสเตรียมแบกเป้แพ็คสัมภาระแล้วมุ่งหน้าสู่เส้นทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเส้นทางแบบไหนก็พร้อมพิชิตพาคุณไปถึงจุดหมายสนุกได้เต็มอัตราจะไปแบบโซโล่หรือแบบก๊วนมันก็ไม่แพ้กัน ก็มันไม่แพ้กันนะครับถ้าใจเรียกร้องแล้วจะรออะไรตอบโจทย์สายลุยออกไปหาความท้าทายใหม่บนเส้นทางที่แตกต่างในราคา 43,900 บาทนะครับ โซล่ากรุ๊ปคอสออกนอกกรอบบนเส้นทาง แบบเดิมๆโลดแล่นไปให้สุดในแบบคุณสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรนะครับ 020791861 หรือ Facebook Solar Thailand นี่สมัยนะน้องหนุ่มๆนี่
เรื่องนี้แหละพอเขา
อย่างนี้เลยปะ
ใช่เพราะว่าเท่สาวกรี๊ดแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้มัน
ขับประเทศสาวกรี๊ดเลย ชอบขับไปคาราโอเกะไหม
อืม ส่วนใหญ่บ้านผมมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านนอกหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่ารถอย่างเงี้ยมันเหมาะ
ไปไหม เป็นไง
ล้อหรืออะไรเนี่ยดอกยางดอกยางเนี่ยมันช่วยได้แต่ว่าช่วงหลังเขาก็ปรับเป็นวัยรุ่นนะอันนี้ไว้ลุยอย่างเดียวมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เออ ครับ ใช่
สาวๆชอบด้วยแบบเนี้ย
เมื่อก่อนมีสาวซ้อนท้ายเยอะไหมนนงอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะจริงอ่ะ
อ่า
หล่ออย่างนี้ไม่มีได้ไง
ไม่ใช่ผมรถผมไม่มีตังค์เติมน้ำมันก็เลยซื้อมาจอดไว้
อ่ะอุดหนุนกันได้ราคาไม่แพงนะ
ครับ เหมาะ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 สำหรับวัยรุ่น
43,900 บาท เหมาะสำหรับวัยรุ่น
แล้วคนทั่วไปด้วยนะครับ
คลาสสิก
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะครับเมืองทองรับสมัครตั๋วปีฤดูกาลใหม่รับของที่ระลึก Limited Edition พร้อมสิทธิประโยชน์เพียบนะครับเชียร์สุดตัวแบบ Exclusive รับฤดูกาลใหม่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดแฟนบอลที่สนใจเป็นสมาชิกบัตรรายปีฤดูกาลใหม่จัดเต็มของที่ระลึก Limited Edition ภายในกล่อง box set สุดเท่ทั้งผ้าพันคอสายคล้องคอบัตรสุดเก๋และรับสิทธิประโยชน์มากมายราคาเริ่มต้นเพียง 1,950 บาทนะครับรายละเอียดและราคาแพ็กเกจนะครับ Gold Package E2 E3 W4 W7 ราคา 2,950 บาท Silver Package E1 E4 W1 W3 ราคา 2,450 บาทแล้วก็ Bronze Package โซน NS ราคา 1,950 บาทสมัครได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับอ่ะไปดูโปรแกรมไทยลีกกันหน่อยวันนี้เนี่ยมีให้ดูกัน2คู่
กลับ
เตะค่อนข้างเร็วนะวันนี้เตะ 6 โมงคู่เลย
ดีดีครับแต่แล้วสองทั้งคู่เลยล่ะ
ตอนนี้ผมกับชอบ วันศุกร์มากนะหนุ่ม
เพราะ
ผมว่า วันศุกร์เนี่ยมันเหมาะกับการดูฟุตบอล
ใช่แต่ว่า
แล้วคือถ้าเกิดให้เลือกระหว่างวันศุกร์กับวันจันทร์เนี่ยผมว่าวันศุกร์กระแสมันดี
มันดีกว่า
คือวันศุกร์เนี่ยคือคนเลิกงานปุ๊บบางคนเขาไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่
แต่คอฟุตบอลเนี่ยเลิกงานปุ๊บไปดูบอลผมว่าเตะดึกๆสัก2 ทุ่มอะไรแบบเนี้ยคนก็ไปดู
มันก็ได้แหละครับเพราะว่าวันเสาร์
ได้ถ้าในกรุงเทพนะเอาแบบในกรุงเทพไปเยอะ
นั้น ในกรุงเทพได้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ทุกคนก็หยุดงานก็จะได้มีเวลาพักบางคนก็ถือโอกาสสมมุติมันไม่ไกลจากกรุงเทพมากสมมติจะไปต่างจังหวัดก็แวะดูบอลนิดหน่อยหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องเพราะผมไปเจลีกมาล่าสุด
อ่า อืม
วันศุกร์อะคู่อุระวะเจอนาโกย่า
คนเต็มเลย
คนเกือบ 50,000 คนอะ
ใช่
เยอะกว่าวันเสาร์อาทิตย์เพราะเลยไหมวันศุกร์มันเป็นวันที่สามารถนอนดึกได้ไง
อืม นอนดึกได้พวกนี้เป็นงานเรื่องบางคนก็เที่ยว
วันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยมันเป็นวันที่เหมาะกับการดูฟุตบอลแต่วันอาทิตย์เนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยตรงที่วันจันทร์ทำงาน
ใช่ทั่วโลกก็ อืม
มันก็เลยเขาเลยเตะดึกไม่ได้ไง
ดีอย่างเงี้ยดี
ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็บางจังหวัดอย่างทั้งเนี้ยทั้งคู่เลยสุโขทัยบุรีรัมย์ซึ่งวันเนี้ยถ้าคนก็ไปเที่ยวเนี่ยเขาต้องเดินทางกลับถูกไหม
ใช่
จะแวะดูบอลก็ไม่ได้เพราะว่าต้องกลับบ้านแล้ว
ผมถึงบอกว่าโหวันศุกร์เนี่ยการจัดโปรแกรมจัด
อืม
เต็มๆได้เลยเพราะผมไปมาวันศุกร์ที่เจลีกเนี่ยเจลีกก็เริ่ม
ครับ
เรื่องนี้ละ
แม้แต่พรีเมียร์เห็นไหม
พรีเมียร์ลีกก็เตะวันศุกร์ละเพราะวันศุกร์มันเป็นวันศุกร์ไงเขาจะเอาความสุขอะนะ
อ่า อ่า ความสุขอย่างเงี้ย
จากคนที่จะไปดื่มก็ไม่ดื่มแล้วไปดูบอลดีกว่า
อ่ะ
ดูโปรแกรมวันนี้2คู่ 2 คู่นะครับบุรีรัมย์ลำพูนสุโขทัยเจอกับตราด สุโขทัยเนี่ย น่าจะเป็นทีมเดียวที่ลุ้นเก็บ ชัยชนะ2นัดติดนะนง
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะไทยลีกผ่านมาเนี่ยมันไม่มีทีมไหนชนะ2นัดติดเลย
มีแล้วไง
ใคร
เมื่อวานไง
มีเชียงรายแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวสุโขทัยลุ้น
ใช่สุโขทัย
เชียงรายเนี่ยเซอร์ไพรส์มากชนะ2เกมติด
ก็
เหลือเชื่อนะ
ไม่ถึงกับเซอร์ไพรส์มากนักเพราะว่าเกมแรกเมืองทองเองก็ไปเล่นไม่ดีเท่าไหร่นะแต่เมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นในบ้านด้วยนะแล้วก็ฉกฉวยโอกาสได้ดีบิวก็ยังเป็นนักฟุตบอลที่ในวัยจะ40อยู่แล้วโอ้โหเล่น2
ทำไมอ่ะ โอ้โหยิง 2เม็ด
เม็ดแล้วก็แต่ละลูกที่แกลากไปแกยิงไปเนี่ยคมมาก
นี่ผมจะบอกให้นะเชียงรายเนี่ยคือทีมต้นแบบ
อืม
อย่างหนึ่งคืออะไรป่ะ ถ้าคุณไปดูรายชื่อนักเตะเชียงราย
เขาไม่อิงสตาร์
แล้วคุณจะรู้เลยว่าไอการที่บอกว่านักเตะโนเนมแล้วจะอ้างว่าเฮ้ยก็นี่มีนักเตะทำได้แค่นี้
อืม อืม
มันไม่ใช่คุณไปดูเชียงราย11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยผมบอกเลยนะ
อืม
4-5 คนเนี่ยมาจากอะคาเดมี่ใหม่
ใช่
เล่นอย่างดีผมถึงบอกว่าสุดท้ายฟุตบอลอยู่ที่โค้ชอยู่ที่ระบบ
อยู่ที่ระบบการจัดการแล้วก็นักฟุตบอลด้วยที่ว่าก็ไม่ได้สนใจว่าในทีมมีซูเปอร์สตาร์ไม่มีซูเปอร์สตาร์อันนี้ที่เราพูดอย่างนี้เราไม่ได้ไปว่าทีมใดทีมหนึ่งหรือไงเพียงแต่ว่า
ใช่ไหมล่ะ
เชียงรายเขามาตรฐานเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ปั๊บเขาก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะ
มันแสดงให้เห็นไง แล้วไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่ไทยลีกเมื่อวานนี้นั่งดูอีกทีมหนึ่งไบรตัน
เมื่อวานเราชนะ
พรีเมียร์ลีกเนี่ยขายสตาร์ออกเยอะนะนง นำเป็นจ่าฝูงสอนนะยิงไป8ลูก
อืม
ผมถึงบอกว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ครับ
มันขึ้นอยู่ที่ระบบและวิธีการนะครับแล้วก็อยู่ที่โค้ชที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำให้ดีได้
กด ใช่
อ่ะไปพูดถึงบุรีรัมย์เจอลำพูนกันหน่อย
แต่เป็นตัวแรกออกมายัง
11 ตัวแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะครับ
บุรีรัมย์หูลำพูน
บุรีรัมย์วันนี้ไม่มีทางเลือกอื่นใดนะครับ
ทำไม
นอกจากจะต้องเก็บ3แต้มให้ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า
ใช่
นัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับขอนแก่นมาซึ่งหลายคนก็มองว่าโอ๊ยมันไปสะดุดได้ยังไงแต่ว่าฟอร์มของบุรีรัมย์ใน 2นัดที่ผ่านมา
ไม่ค่อยดี
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ชมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าความดุดันไม่มีให้เห็นเหมือนกับฤดูกาลที่แล้ว
ผมกำลังดูว่าวันนี้เนี่ยบุรีรัมย์เขาใส่ชื่อใครเป็นเฮดโค้ช
ก็
เพราะว่าเขาบอกแล้วอิชิ
วันนี้ อีชีไม่ไอ้โค้ช
ทำงานร่วมกับปาปาส
ใช่แต่ว่าไม่น่าจะมีนะเพราะว่า
ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นปาปาสคุมแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ข่าวที่ออกมาแล้วก็รูปภาพต่างๆที่ออกมาก็เป็นป้าป๊าที่ดูแลทีมเต็มตัวอยู่นะครับ
ใช่อ่ะดูรายชื่อกันเลยดีกว่าบุรีรัมย์เจอกับทางฝั่งของ ลำพูนเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยระบบ 4-2-3-1 นะ ประตูเนี่ยเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
ครับ
แนวรับเนี่ยแบ็กซ้ายศศลักษณ์แบ็กขวานี่เป็นสุพรนะ
อ๋อ
คู่เซนเตอร์เนี่ยดีออนคูจับคู่กับคิมมินฮยอก
โอ้โหนี่
คู่กลางเนี่ยเป็นธีรทรบุญมาทันคู่รัตนากรใหม่คามิ
อืม
แนวรุกเนี่ยใช้ต่างชาติ3คนเลย
โอ้โห
รามิลเซอร์เดเยฟโกรันคาสิตแล้วก็นิโคลาคาโดโซ
อืม
หน้าเป้าเนี่ยเป็นสุประชัยใจเด็ด
สุภชัยใจเด็ด
โอ้ก็คือจัด
นี่คือทีมที่ผมว่า ถ้ามองอย่างเงี้ยมองไกลๆก็น่าจะเป็นตัวที่เขาจะเตรียมไว้ใช้บอลถ้วยนะแม้ว่ามันจะอีกนานแต่ว่ามันก็ทดลองดูก่อนอย่างตัวเกาหลีเนี่ยวันนัดที่แล้วก็เป็นสำรองไงมาอันนี้ก็ได้มันลงละ
อ่า อ่า อ่า
ก็น่าจะปรับพื้นหลังของเขาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วยนะฮะ
อ่า
หน้าก็ยังไม่คมแต่วันนี้เขาปรับทัพอย่างนี้ก็น่าสนใจว่าเขามีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าในวันข้างหน้านะฮะ
นี่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ย บุรีรัมย์จัดชุดเต็ม
เต็มยิ่งกว่าเต็มอีก
แล้วก็เป็นเกมที่เล่นในบ้านเกมแรกของ
ฤดูกาล
ฤดูกาลนะนง
แล้วก็ข่าวออกมาล่าสุดก็คือทางคุณเนวินก็บอกว่าขอเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์
เป็นไง อะไรอ่ะ
ชนะ3ถ้วยติด3ปีซ้อน
คือยังไง3ถ้วยเปลี่ยน3ปีซ้อนคือไง
ก็ครอง3แชมป์3แชมป์3แชมป์ 3 แชมป์
อ๋อปีนี้คืออยากเป็น3แชมป์อีก
3 แชมป์อีก
เอ้ยแต่ไม่แน่นะเพราะผมไปดูฟอร์มทีมอื่นเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ผมรู้สึกว่ามันมีความไม่ลงตัวหลายทีมนะ
ก็ใช่แต่จริงๆก็ยังไม่ลงตัวที่2นัดที่ผ่านมา
และอย่างบุรีรัมย์เนี่ยคือ แต่คือก็คุณภาพก็ดีไง
แต่คุณภาพก็ดีแต่ก็รอดูตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ว่าเล่นในบ้านจะเป็นยังไง
เนี่ยบุรีรัมย์ตัวมานี้ขณะที่ลำพูนกันหน่อย ลำพูนเกมแรกนี่แพ้คาบ้านใช่ไหม
ใช่ก็วันนี้โค้ชเก่าเขาจะกลับมาเยือนที่นี่
กาม่าคุม วันนี้ลำพูนเนี่ยประตูเป็นนนท์ม่วงงามนะครับแนวรับเนี่ยมี ศิลาศรีกำปัง มีทศพล อาลีซิโซโก้มิก้าชูนนศรีสราวุธ มิดฟิลด์เนี่ยโมฮัมเหม็ด ออสมันโชใช่ไหม
อืม
อัครพงศ์ผู้วิเศษพัชรพลอินทนี ข้างหน้าเนี่ยเป็นเดนิสมูริโลกับลูก้าระบบเก่งเลยคือ 3-5-2 ของกาม่า
อืม อืม
สำรองเนี่ยมีหม่องมองระวิน อาโฟแบร์อนันต์ยอดสังวานศรีโรจน์ฉัตรทองบวรตาป่า ตัวผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยกินขาด
ตัวไทยลีกก็แหละ ตัวไทยลีกเหมือนกันก็คือเป็นตัวไทยลีกที่เคยเล่นน่ะแต่เพียงแต่ว่า
หลายๆคนก็
มันอาจจะ ยัง มันยังไม่ฟอร์มถ้าดีเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหม
แค่นั้นเองนะ
ไม่ใช่ไหมน้อง
แต่ว่าในเกมนี้มาเยือนในสถานการณ์ที่ถึงแม้คุณจะมีตัวไทยลีกระดับประสบการณ์ไทยลีกอยู่ในทีมแต่ว่าบุรีรัมย์มันไม่มีทางเลือกแล้วไงวันนี้ผมว่าเกมรุกผมว่าวันนี้น่าจะมีความหลากหลายมากขึ้น
ไม่มีทางเลือกเหรอ บุรีรัมย์เนี่ยผลงานไม่ดีนะครับเปิดฤดูกาลนี้มา2เกมรวมทุกรายการเนี่ย
ยังไม่ชนะ
ฟุตบอลถ้วยเนี่ยแพ้แบงคอก
อืม
ในศึกไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพใช่ไหม 0-2 เกมแรกเนี่ยเสมอกับ
ครับ ขอนแก่น
ขอนแก่น 1-1 แล้วอย่าลืมนะครับว่าบุรีรัมย์โปรแกรมช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยง่ายกว่าทีมอื่นเพราะว่ายังไม่ได้เจอทีมใหญ่เยอะ
ทีม ใช่
ก็จะเจอทีมน้องใหม่ทีมในโซนหนีตกชั้นซะเยอะแต่ปรากฏว่าเกมแรกเขาดันไปสะดุด
อ่าอ่า อืมนี่แหละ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 
ไปเสมอขอนแก่นไง มันทำให้เกมนี้เนี่ย ก็ต้องเน้น3แต้ม
อืม
แต่วันนี้สนใจคือ นฤบดินทร์เนี่ยไม่มีชื่อเลยนะนง
ไม่มีชื่อ ก็เอาสปอน
พรรษาสมบูรณ์พรรษาก็สำรอง
เออ ใช่
ลีออนเจมส์สำรองพีรดลก็สำรอง
อืม อืม
คือวันนี้จับตาดูบุรีรัมย์คือ ตัวต่างชาติแหละ
ใช่ตัวต่างชาติใส่เต็ม
ตัวต่างชาติเนี่ย3ตัวที่ลงวันนี้ ที่เป็นแนวรุกนะเขาสิทธิ์
อืม
นิโคลาคาโดโซแล้วก็เชเดเยฟเนี่ยว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนเพราะว่าเชเดเยฟเนี่ย2เกมแรกนี่โดนด่ายับเลย
โดนด่ายับยับนะ
และดูเหมือนว่า เขาคือต้องพูดอย่างนี้ว่าทีมอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเขาไม่มีเวลาให้นักเตะต่างชาติปรับตัวเยอะ
ปรับตัวเยอะเสียเวลา
คือถ้าวันนี้ยังไม่ดีอีกเนี่ยอาจจะอยู่ไม่นาน
<laughs>
แล้วก็วันนี้ได้เห็นนักเตะใหม่อย่างคาโดโซที่ไม่มีชื่อ2เกม
ได้ลงแล้วมี
ได้ลงแต่เกมอุ่นเครื่อง
อ่า
แล้วก็ได้เห็นตัวเกาหลี
เกาหลีโอ้นี่ก็จัดเต็มอยู่5ตัวเลยนี่นะ
คิมมินฮยอก 5ตัวเลย5ตัวก็ เขาสิทธิ์ส่งลงสี่ดิ
ลงสี่เพราะว่า
มี 5 อาเซียน
โค ต้าอาเซียนนะ
ดิออนคู
อ่า
ก็นักเตะต่างชาติ 5 บวกพี่อุ้ม
บวกอุ้มเข้าไปบวกศิวลักษ์เข้าไปบวกสุภชัยเข้าไปโอ้โห
สุภชัย
ดูแล้วก็บอกแล้ววันนี้ว่าบุรีรัมย์น่าจะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็ผมว่า เป้าหมาย น่าจะอัดแน่นอน
ทำไง ส่วนลำพูนเกมแรกเนี่ยแพ้สุโขทัยคาบ้านมา 1-2 นำก่อน
ไปนำก่อนก็ 1-0หลังจากนั้นก็โดน2ลูกซ้อนเลย
โดนทีเด็ดของจอห์นบาโจใช่ไหมล่ะ
ชอดบาโชใช่
แต่ผมเห็นลำพูนเล่นทรงเดิมเลย
ทรงเดิมไม่
อึดอัด
อึดอัด
นะ
เล่นไม่มีพิษสงอะไรที่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วบอลส่วนใหญ่ก็จะใช้การวางยาวซึ่งถ้าการวางยาวเนี่ยการเอาเกาหลีไปดักในแดนหลังเนี่ยผมว่าก็ทำอะไรลำบากเหมือนกัน
สถิติพบกัน บุรีรัมย์เจอลำพูนชนะ
อืม
บุรีรัมย์เนี่ยบุรีรัมย์ชนะลำพูนมา3เกมติดปีที่แล้วชนะไปกับสกอร์เท่ากันเลย 2-0 ทั้ง2นัดและกินนิ่มเลย
อืม อืม
สู้ไม่ได้เลยลำพูนปีที่แล้วนะ
ครับ
แล้วก็ลีกคัพปี 2015 บุรีรัมย์ชนะ 7-1 แล้วก็ย้อนไปลีกคัพ
อืม
ปี 2015 เล่นเย้าเยือนเนี่ยก็เสมอ 0-0 แต่ก็
อ่า ครับ
ต้านอยู่แน่นอนวันนี้บุรีรัมย์เจอลำพูน
ไม่อยู่ ผมว่า ลำพูนคงต้านยาก
ต้านยากใช่ไหม
ตรงที่ว่าบุรีรัมย์เขามีแค่แต้มเดียวทีมใหญ่อย่างเขาเนี่ยเล่นในบ้านโอกาสพลาดมันยากมาก ผมว่า2ลูกเนี่ยยืนพื้นอ่ะ ดูแล้วนะ
สองลูก
2ลูกยืนพื้นอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs> คือ 1-0 ก็ยังไม่ อุ่นใจเท่าไหร่
อ่า
ผมว่าเนี่ยถ้า2อย่างต่ำอ่ะ
อ่า
นะเพราะว่าซื้อความชัวร์ไว้ก่อนแล้วเล่นในบ้านด้วยศรัทธาต่างๆคุณเนวินไม่ปล่อยให้พลาดแน่
อืม
ก็บุรีรัมย์ไปครับ
บุรีรัมย์
ครับ
ไม่มีเซอร์ไพรส์เหรอ
มันจะผมยากแล้ว คือถ้าออกเซอร์ไพรส์มาเนี่ยนะถิ่นแถวช้างอารีนาน่าจะ
อ่า อยู่ไม่ได้
ไม่รู้อยู่กันไม่ได้
เอ
<laughs> เพราะนี่ขนาดเกมไม่ได้ไอ้แชมป์ชนแชมป์ก็ยังกระเด็นกระดอนไม่เป็นท่าเลย
อ อีชีก็ไปแล้วไปไม่ได้คุมเต็มตัวแล้วใช่ไหม
ครับ
เออนะ โอ้ณนงมองว่าวันนี้บุรีรัมย์
จัดการได้ครับลูก
ตั้งแต่ฟันธงมาเนี่ยผมเห็นณนงจะพูดแก้ตัวตลอดเลยในคลิปที่ลงนี่วันนี้เอาจริงอะ
วันนี้เอาจริงครับ
แล้วเมื่อวานเอาจริงไหม
เมื่อวานหมดแล้วมันหมดแล้ววันนี้เริ่มเอาจริงแล้วไป
เมื่อวานก็ผิดอ่ะ
ปิดครับ
สองคู่เลย
ผิดสองเลย
ตั้งแต่ทายมาเปิดมานี่ถูกไหม
ถูก3ตัวผิดนอกนั้นผิดหมดเลยบอลแข่งกันทั้งหมด10กว่าคู่
โอ้โห ต้องพิจารณาตัวเองนะ
ก็เนี่ยวันนี้นะขอ
ใครก็ฟันธงได้วันนี้บุรีรัมย์ชนะ
ไปคู่แล้วกันทั้งนั้นไปคู่สุโขทัย
บุรีรัมย์ต้องฟันธงบุรีรัมย์ชนะ
บุรีรัมย์
ผมก็ฟันธงได้บุรีรัมย์ชนะอยู่แล้ว ถ้าน้องอยากกระเทพน้องต้องฟันธงว่าลำพูนบุกชนะบุรีรัมย์
งั้นก็ไม่ต้องมาวิจารณ์แล้วก็ให้ชาวบ้านเขาด่าแล้วกัน
อ่ะไปดูคู่ต่อไปสุโขทัยเจอกับตราดนะครับสุโขทัยเนี่ยโอ้โหผมนั่งดู
ครับ
จอห์นบัตโจ
จอห์นบัตโจ้เขายังเป็นตัวที่นะ
นะ
ตัวที่เป็นความหวังของหมู่บ้านอ่ะเข้าใจปะ
เล่นสบายเลย
เล่นคือแกพอฟอร์มเข้าฝักเข้าอะไรเนี่ยเล่นกับทีมได้อะไรได้เนี่ยคือโค้ชไม่ต้องพะวงเลยอ่ะ
โอ้ไอ้บอลที่เขาไปได้อะ
จับแค่เอาบอลไปให้เขาอ่ะแล้วเดี๋ยวเขาจัดการได้อาจจะลากได้อาจจะเข้ายิงได้หรือทำอะไรของเขาเนี่ยก็ทำได้ก็สุโขทัยน่าจะอยู่ที่ตัวประกอบอะ
อืม เออ
ว่าจะเล่นกับเขาได้มีแค่ไหนแต่วันนี้อย่าลืมนะครับว่าเล่นในบ้านด้วยเขาเปลี่ยนสีเสื้อก็ไม่เกี่ยวกัน
อะไร สุโขทัยอ่ะเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงนะปีนี้
แดง ไม่รู้เหมือนกันอย่าไป
ไม่รู้
พอแล้วผมก็ตะตุกกระตุกแค่นั้นเอง
เอาเหรอไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้ว่าวันนี้ไม่ได้ตามไปอยู่ญี่ปุ่นมา
ไม่เป็นไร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 
สุโขทัยวันนี้เนี่ยประตูเป็นกิติพันธ์ แนวรับเนี่ยมีสราวุธ เลียวเฮสลิงคานนะครับ วิงแบ็กซ้ายปิยราชลาจังหลีดวิงแบ็กขวาเป็นกฤษณะ คู่กลางสรรเสริญคู่เลอสัน แนวรุกนี่ต่างชาติหมดเลย จอห์นบัตโจลาฟาเอลและเนลสันโบนิยาโหสามตัวบนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าวันไหน top form นะ
top form กันเลยดีแต่มันจะมีอยู่คนเดียวอะคือโมริยา
อย่างเถื่อน ทำไม
ที่เล่นฟุตบอลด้วยอารมณ์มากกว่าวันก่อนจะไปต่อยไปนั่นเขาคือเขาให้คุณมาเล่นฟุตบอลเขาณวันนี้เนี่ยเขาเสียตังค์ดูฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะดูที่สนามดูทางโซเชียลฉะนั้นตั้งใจเล่นบอลหน่อย
เออ ใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนดู
นั่นแหละก็ตัวดีสำรองเนี่ยมีจักริดเวชพิรมสมคิดชำนาญศิลป์ สุรวิทย์โดกาวิทย์โอ้โหสำรองน่าเป็นห่วงเพราะสำรองตั้งแต่ไทยล้วนเลย
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเกรดไทยลีก 2แต่ไปดูตราดกันหน่อย
ไทยลีกสองใช่
ตราดเนี่ยอันนี้เป็น2ทีม
เล่นไว้มันมากวันที่เจอกับชลบุรีเล่นมันจริงๆแล้วเล่นสู้ด้วยแต่ว่าวันนั้นมันก็คือเกมแรก
ใช่ไหม เสมอ 2-2
นำก่อน 2-0 ด้วยอ่ะแต่ว่ามันยืนระยะไม่ได้แต่ก็เข้าใจได้ว่าเป็นทีมน้องใหม่แต่ความขยันความทุ่มเทเล่นบอลได้มันมากวันนั้นแฟนรายการทุกคนชมหมดเลย
ใช่
คือแต่ไม่ได้ ชมตราดนะก็คือชมทั้งคู่ว่าเล่นได้มัน
เป็นมัน คือตราดเนี่ยผมจะบอกให้เขาเหมือนทีม อะไรเลโก้อย่างนี้นะเขาดึงคนนู้นคนนี้มาผสมปนเป
มาแล้วผสมแล้วมันลงตัว
แล้วมันเล่นได้
มันลงตัวได้
วันนี้ประตูเนี่ยเป็นใช้เป็นวรวุฒิสุขุนา แนวรับเนี่ย แบ็คขวาธนาเศรษฐ์แบ็คซ้ายพลาดล คู่เซนเตอร์จอร์จฟิลิเป้คู่ทิตาวีอักษรศรี กลางเนี่ยรังสรรค์วิรุณศรีคู่กับสันติภาพราชนิยม แนวรุกเนี่ยมีลิดอร์โคเฮนณัฐวุฒิสมบัติโยธาเกมแรกยิง2ลูก
อืม
แล้วก็เมสซี่ปากน้ำ
อืม
นี่อายุเยอะแล้วนะแต่ยังเล่นอยู่พรปรีชาจารุนัย หน้าเป้าเป็นเอวันโดปาริสตาสำรองในดีมีอากิวนาโดมีเพื่อนผมฤทธิพรหวานชื่น
อืม
วันนี้สำรองวันแรกเล่นดีมากเลย มารุตบุตรรัก ก็ตัวที่เป็นตัว ดังอย่างบอลเด็กเยอะ
บอลเด็กแล้วขึ้นมานะพวกนี้ขึ้นมาแต่ว่า
บอลเด็กเยอะ แต่บอลเด็กที่ไม่สามารถเบียดต้นสังกัดที่แท้จริงอ่ะ
ใช่
ปล่อยยืมเนี่ยเล่นดี
ก็ตราดจะมีจุดเด่นอยู่ก็คือความเป็นเล่นนักสู้นะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลนี่ถึงลูกถึงคนดี
แต่ไม่รู้ว่าพอมาเล่นเกมเยือนมันจะ
ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือเกมเยือนว่าเล่นในบ้านเนี่ยมันขยันมุ่งมั่นทุ่มเทค่อนข้างที่จะดีแต่ว่าถ้าเป็นทีมเยือนเนี่ยจะกดดันตัวเองไหมเมื่อเจอกับคู่แข่งขันซึ่งจริงๆแล้วก็ชื่อก็ไม่ได้ห่างกันมากเพียงแต่ว่าตราดก็อาจจะเป็นแค่น้องใหม่แค่นั้นเองนะแต่ว่าสุโขทัยตอนแรกเราก็มองว่าปีนี้ไม่น่าจะดีมากผลทำไปทำมาปรากฏว่าไปบุกไปชนะได้
เปลี่ยนอีก step ป่ะ ครับ ครับ
ลำพูนมาได้นี่ก็ดูแล้วโอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
วันนี้กองหลังของตราดอาจจะต้องเจองานหนักนิดนึงเพราะว่าหน้าของสุโขทัยเป็นต่างชาติแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างเล่นฟุตบอลได้เร็วแล้วก็ฉลาด ต้องเอาไว้อยู่ผมเสียวๆจุดโทษเหมือนกันแหละ
วันไหน
วันนี้แหละ
สุโขทัยเหรอ
ไอ้ตราดนั่นแหละระวังหน่อยนึง
โดนจุดโทษอย่างเงี้ยเหรอ
มีสิทธิ์เพราะว่าโดนกระชากลากเลยแล้วเอาไม่อยู่ก็ต้องกองหลังเนี่ยอาจจะระวังนิดนึง
สถิติเจอกันในไทยลีก2เนี่ย
อืม
โอ้โห ตราดชนะสุโขทัย 4-3 นะน้อง
อืม
แล้วก็ เจอกันเสมอ 2-2 ยิงกันกระจุย
ก็ ปัดกัน
เจอกันไทยลีกนะ 4-2 ตราดชนะ
ใช่คู่นี้ไม่มี0-0นะดู
คู่นี้คือยิงยันยับ
ในช่วง ยิงกันยับ
บอล entertain
อิงก็อิงสูงไว้หน่อยแล้วกัน
เป็นไงคู่นี้นะนงฟันธงหน่อย
ผมยังเชื่อในแดนหน้าของสุโขทัย ว่าเล่นในบ้านด้วยความเจนจัดสนามแสกเสียงเชียร์ของแฟนฟุตบอลของกองเชียร์น่าจะช่วยได้เยอะ ขณะที่ตราดน่าคงจะมารับแหละเพราะว่ารู้ว่าวันนี้มาเจอกองหน้าที่มันเร็ว
ครับ
ว่าจะรับได้มากน้อยแค่ไหนแต่ต้องมีโต้บ้างนะถ้าไม่โต้เนี่ยคุณมีสิทธิ์โดนเลย ก็สุโขทัยครับ
นนงว่าสุโขทัย
ครับสกอร์สูง
วันนี้2 คู่ในมุมมองนะนง
เจ้าบ้าน
เจ้าบ้านคู่เลย บุรีรัมย์วันนี้จะชนะลำพูน
ครับ
แล้วก็สุโขทัยจะชนะตราด
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตาม
โอเวอร์ด้วย
ยิงกันเยอะไหมวันนี้
เยอะ
เมื่อวานไม่ยิงกันเลย
ก็เมื่อวาน
คู่เมืองทองแบงคอกอ่ะ
คุณนั้นมัน
ทันกัน
มันแต่ว่า
คือจะบอกให้เมืองทองแบงคอกสูสีอะไรปะ
เมื่อวานผมก็บอกเมืองทองมาแล้ว
มันอุ่นเครื่องกันบ่อย
ผมบอกเมืองทองมาแล้วถ้าเล่นได้เหมือนกับทีมเยือนเป็นทีมเยือนอะ เวลาเล่นในบ้านนะในฐานะทีมเหย้านะเล่นแบบไอ้เป็นทีมเยือนอะชนะเขาแน่
เมื่อวานทรงดีนะเมืองทอง
เคาะบอล400 ครั้ง
อีกแล้วเหรอ แต่ก็ยิงไม่คม
ไม่ลูกหน้าประตูเขาโมโหที่ตัวที่
ที่ตอมโด
ไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่ซื้อมาจาก
เชปวิท
ไม่ยิงหลอกให้เพื่อนเพื่อนก็หลอกอีกทีโดนหลอกทีนึงเลยไม่ได้จริงเอาไปข้อความหน่อยนะคุณนเรนขอบคุณมากครับคุณไม่ใช่บอกว่า
สนับสนุนนายงเป็นสมาคมนายกสมาคมกีฬาผู้ตัดสินแห่งประเทศไทย
ไม่เอา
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 นั้นนงดูเครียดๆนะครับ
ไม่เครียดไม่เครียดยังไงอะ
อาจจะ
แต่ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โดนมาเยอะ
ออกสตาร์ท ลบไป2แล้ว
พรีเมียร์ลีกด้วย
พรีเมียร์ลีกด้วยไทยลีกด้วยไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
เจลีกไงเจลีก
เจลีกเมื่อวานก็ประคองตัว คุณอภิชัยบอกว่าให้น้าต้องขับไปอาบน้ำนั่นแหละรู้เรื่องอีกคุณอภิชัย
มีคนถามผมกลับมาจากอุระวะแล้วเหรอเพิ่งกลับมานะครับ
ครับ
ก็มาจัดรายการเลย
คุณเสนอบอกน้านงซื้อแจกแฟนหมอหน่อยอ๋อ
อะไร
มอไซค์ไงโอ้โห
สวัสดีครับณนง
ครับ
ชาวสวน
คุณโนบอกว่าประตูเมืองทองโอเคไหมน้านงก็โอเคอยู่นะเมื่อวานเมื่อวานโอเคอยู่
โสพลวิทย์นะ เอาตัวรอดได้เอาตัวรอดได้ออกบอลดีกล้าเล่นเดี๋ยวไปดูบอลกัน
มันยังบอก คุณอภิรักษ์
ณนง
เดี๋ยวดิตอบข้อความหน่อยบุรีรัมย์ชิวๆนะครับเราคนรักแท้แพ้เธอบอกทีเด็ดผมวันนี้เชลซีอ้าวเอาเชลซีเตะได้ไหม
จะเตะแล้ว เชลซียิง4ลูกวันนี้เจอเวสต์แฮม นิโคลัสแจ็คสันเหมา3
นี่หลายคนถามผมไม่พูดถึงนครปฐมไม่พูดถึงบอลเตะ18 นาฬิกานะครับเดี๋ยว หลังเกมหลังจบ สองคู่นี้เดี๋ยวมาพูดแล้วก็คือมันจะมีภารกิจของสองสโมสรไทยด้วยตะกี้ผมให้ทีมงานหารูปหาอะไรมาแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันบอลจะเตะแล้ว คือทั้งท่าเรือบีท่าเรือนะครับก็จะเตะฟุตบอล
บีจีท่าเรือ
AFC แชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูความพร้อมอะไรต่างๆหลัง
ครับ
สองคู่นี้จบ ประมาณ2 ทุ่มนะครับเดี๋ยว 2 ทุ่มมาเจอกันแล้วก็ข่าวคราวต่างๆของทั้งสองทีมที่อยู่ที่โน่นด้วยวันนี้เพิ่งเดินทางไปถึงด้วยนะครับมา
ใช่ ครับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วไปดูฟุตบอลกันแล้วกลับมา
ครับ
ว่ากันใหม่หลังจบเกมครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ ขอขอบคุณ เมืองไทยประกันภัย ยิ้มได้เมื่อภัยมา ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน